อู้ หลังนี่ไหม อุ้ยเบิ่งพี่น้อง นี่ คันจมเลยครับ หาอยู่หากินกับธรรมชาติครับพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสครับผมได้ร้ายได้น้อยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม อู้ น้องคันนี้ก็จมอีกแล้ว พี่คันเบ็ดผม มีตัวบ่เนาะ อึ๊บ อุ้ยพี่น้องมีตัวครับ หลังนี่ครับนี่ มีหยบครับผม นี่ มีตัวแน่นอนครับ ลุ้นน้ำกันครับผม โอ้โหเบิ่ง มันดึง โอ้โห ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกทุกท่านครับผม ขอต้อนรับสู่ช่องบาวฟรีสไตล์พี่น้อง หาอยู่หากินครับผมยามแรงๆสิเนาะ วันนี้ผมพาพี่น้องมาปักเบ็ดคือเก่าผมหมายเก่าคือเก่าเลยครับผมแต่ผมเปลี่ยนเหยื่อใหม่เนาะมื้อนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผมนี่ เป็นเหยื่อไส้เดือนครับได้มา ได้มาบ่หลายแล้วครับผมประมาณ ยี่สิบสามสิบตัวนี่แหละหายากครับผมไส้เดือนหายากตอนนี้ ผมไปขุดอยู่หลังบ้านนะผมตัวท่านใหญ่ปานไหนตัวน้อยครับเป็นไส้เดือนน้อย เบ็ดก็ประมาณยี่สิบหลังเอ้ย มาถึงมาถึงครับผมเพราะมันหลุด มันหลุดไปอันนึงแล้วก็ หักไปอันนึงครับผม เหลืออยู่สิบแปดหลังครับผมเป็นไม้รองน้ำอันเก่านี่นะครับผม รองน้ำข้าง สวนปาล์มนี่แหละครับผมเพราะว่าทางอื่นมันมีไม้เลยครับผม ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแถวนี้ก็แห้งเบิดครับผมเขาเจ้าก็เริ่มไถเริ่มว่านกันแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มใส่กันเลยครับผมพี่น้องเพราะว่า รู้สึกว่าฝนฝ่ามันสีครึมๆไม่แล้วครับผมเมื่อกี้ก็ฝนตกไปน้อยนึงครับผม ตกไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ครับผม ตกช่วงประมาณ บ่ายสามครึ่งครับผมตอนนี้ก็ประมาณสี่โมง น่าจะได้ครับผมโดยประมาณการเนาะผมออกมา ก็ครึมๆแล้วครับผมป่ะเดี๋ยวไป เริ่มใส่กันเลยครับผมเป็นเหยื่อไส้เดือนครับผมเบ็ดเหลืออยู่สิบแปดหลังครับป่ะหาอยู่หากินครับผมหมานไผ่หมานมันครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับผมป่ะลุยกันเลยครับผม ช่วงนี้ก็บ่มีหมายเลยครับพี่น้อง เอาละเดี๋ยวผมจะเสียบให้เบิ่งจักหลังนึงเนาะครับผม เพื่อเป็นแนวทางเนาะ การหาอยู่หากินก็จะคล้ายๆกันครับผม เป็นเหยื่อไส้เดือนน้อยครับผม นี่ครับ ไส้เดือนน้อยไส้เดือนม้วนๆครับ บ้านผมเอิ้นไส้เดือนวงแหวนครับผมตัวนี้ไส้เดือนตัวนี้ คุณสมบัติมันดีครับผมมันเหนียวมันเหนียวดีครับผม ไปเสียบไล่ตามตะขอเลยครับผม สุดปลายตะขอก็ เกี่ยวลงมาอีกให้มัน ให้มันเหลือสันที่สุดครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ใส่ลงไป ฮอดดินเลยก็ได้ผมเพราะว่า พวกปลาดุกยัง มันก็หากินเลาะๆพื้นครับ นี่ครับผมประมาณนี้แหละครับผม ฝั่งนี้น้ำเริ่มลดหลายเลยครับผม นี่ไส้เดือนน้อยครับผมนี่ เป็นไส้เดือนน้อยมันนี่หายากครับผมไส้เดือนช่วงนี้กับท่านใหญ่ครับผม เห็นบ่น้ำเริ่มลดแล้วครับผมนี่ ทางลงก็ลงยากครับผมนี่ มันสั้นแห้งครับผมเพราะว่าน้ำมันลดหลาย นี่ครับ ปักลงไปเลย ก็จะประมาณนี้แหละครับผม การใส่เบ็ดเนาะ เหยื่อก็ หายากครับผมช่วงนี้เขียดกับบ่มีเลยครับผม เขียดพวก ไอ้แมงลิ้นหมาทากลิ้นหมากะ บ่มีครับผมถ้าฝนมาตกมันก็บ่ออกเลยครับผม นี่หลังฝนตกอากาศครึมๆอู้ เหงื่อเต็มเลยครับผม <laughs> เหงื่อแตกเต็มเลยครับผมเอาเดี๋ยวผมขอโตใส่ให้แล้วกันครับผมเหลืออีกบ่กี่หลังหรอกครับผมนี่ ในใส่ไป โซนได้ครับผมนี่ จะ สี่ห้าหลังโซนนี่ จังไดก็เดี๋ยวรอมาลุ้นกันครับผม ถ้าคืนนี้ฝนตก บ่หนักหรือว่าฝนบ่ตกยังไงก็เดี๋ยวจะพามาเนาะพี่น้องพามาลุ้น ยามค่ำคืนครับผม พามาลุ้นเบ็ดมายามเบ็ดเพื่อสิได้หาจับเขียด เพื่อนมีเนาะ จักสี่ห้าตัวก็ยังได้ใส่คือกันครับผมเพราะว่าเหยื่อไส้เดือนก็เหลือหน่อยแล้วครับผม ถ้าเบิดทุกหลังนี่ก็ เหยื่อก็บ่พอนะครับผมไปเดี๋ยวขอตัวใส่ให้แล้วกันครับผมจะมาลุ้นนำกันครับ ครับภูมิ กาสวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาลุ้นเบ็ดกันครับผม ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลา ประมาณสองทุ่มกว่าๆครับผมไป เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันครับผมกับเหยื่อไส้เดือนครับ เบ็ด สิบแปดหลังครับผมตะกี้มียี่สิบหลังละแต่ว่า หลุด เสือกหลุดกับ อ่า คันมันหักครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ว่าจะมีความหมายให้พี่น้องได้รับชมหรือเปล่าครับผมคืนนี้ครับผม ไปลุยกันเลยครับ อู้พี่น้อง เบิ้งหลังแรกครับผม นี่ขั้นจมเลย โอ้โห หมดถือครับผม หลุดครับ โอ้โหน่าเสียดายครับผม นี่ เอา ใส่เหยื่อไว้ครับผม รุ่นหลายหลังแล้วพี่น้องเอ้ย หมดถือเลยครับมีแต่เหยื่อเบิด เมื่อกี้ก็เลาะจับเขียดมา ไม่ได้เขียดพ่อโต หลังนี้ครับนี่ มีหยวบครับผม นี่ มีตัวแน่นอนครับ ลุ้นน้ำกันครับผม โอ้โหเบิ่ง มันดึง โอ้โห ถือครับผม โอ้โห นี่ ของแท้ครับผมเอาจนได้ นี่ โห โอ้เสียดายครับผม ไอ้ พี่เนี่ยกับเบิร์ดครับ เนี่ยกับเบิร์ด เพิ่งได้ไปตัวเดียวครับผมนี่ เอาละ ปวดน้ำกันครับผม แต้มสวยครับผม <laughs> แต้มแรกครับผมแต้มแรกแหกหมานเนาะ รุ่นมาหลายหลังแล้วครับผม กำลังได้เลยครับผม เอา โอ้กินเลิกอีก เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ แต้มแรกแหกมาครับผมโอ้ รุ่นมาหลายหลังแล้วมีแต่เหยื่อเบิดครับผม เมื่อกี้ไปล่อหาจับเขียดมากกับบ่ได้ ได้ตัวเดียวครับพี่น้องคืนนี้ เขียดบ่มีเลยครับผมเมื่อกี้หาจับเขียดอยู่ว่าจะเอามาใส่จัก พอได้ใส่จักสี่ห้าหลังกับบ่มีเลยครับผม นี่ ได้แต้มเดียวครับผมเอาล่ะพี่น้องสำหรับคืนนี้ก็ ขอลำลาเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับผมเดี๋ยวมาลุ้นอีกเทื่อนึง ตอนเช้าครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคน นอนหลับฝันดีครับผมร่ำรวยทุกๆท่านครับผม ไป อู้ น้อง เมื่อกี้ ผมเห็นหนูมันแล่นอยู่นี่ครับผม ตัวหนึ่งเมื่อกี้ เพีย นี่ นี่มันแล่นมาอยู่ซื่อนี่แหละครับผมนี่ อยู่ใต้ท่อนี่แหละครับ นี่เห็นแต่ขวยเลย ข้างล่างนี่มีขวยเลยครับผม โอ้ เดี๋ยวผมจะไปเอากับดักมาอยู่ เพราะว่าผมติดกับดักมานำอยู่ครับผมอยู่ตั้งในรถนะครับ หาเหยื่อก่อนพี่น้อง เมื่อกี้ผมติดกับดักมานำอยู่ครับผม กับดักอยู่ในรถนี่ นี่ เป็นเหยื่อหอยครับผมนี่ เป็น หอยจูบหอยขมครับผม นี่ ผมเห็นมันแล่นเขาท่อนี่แหละครับผมเอา เดี๋ยวว่างกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ผมวางไว้หนา ท่อนี่ครับผมมันเป็นท่อครับผมนี่ เบิ่งทางใน ทางในมีแต่ห้อย ขวยเป็นขวยครับผม ผมเห็นมันแลนเขามานี่แหละนี่ เบิ่งทาง เพีย นี่ เห็นมันแลนเขามานี่แล้วผม ผมก็เลยว่างไว้นี่ครับผมเป็นเหยื่อหอยขมครับ เอา เมื่อกี้กำลังสิกลับบ้านครับผม กำลังสิกลับตอนที่ รุ่นเบ็ดเสร็จแล้วครับ กำลังเนี่ยไปเห็นได้ยินเสียงยังซอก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 มานี่ครับผม สองมาเห็นติดหนูเนาะแล้วมานี่ปุ๊บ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 เขาหูนั่น เอาละ เจอกันตอนเช้าครับ ก็อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆครับพี่น้อง แดดขึ้นแล้วครับผม หกโมงนะครับช่วงนี้ พามา เก็บกู้เบ็ดครับผมตอนเช้าเนาะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ ได้ไปตัวเดียวครับผม <laughs> ตอนเช้าอ่ะสิมีความมาให้พี่น้องได้รับชมมีแต้มอีกหรือเปล่าเนาะ สิได้ปนหรือเปล่าเช้านี้ครับผมไปเดี๋ยวไปรุ่นกันเลยครับผม ยังอยู่คือเก่าเนาะหลังนี้ อึ๊บ เงียเบิด คือมีแต่เหยื่อเบิดมีแต่นิ่งๆแต่เนาะ อันนี้ก็นิ่ง <laughs> บ่ถือเลยพี่น้องเอ้ย อู้ หลังนี้ไหม อุ้ยเบิ่งพี่น้อง นี่ คันจมเลยครับ มีตัวหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวผมสิลงไปครับ บ่ถือครับพี่น้อง ลากจมเลยครับบ่ถือ โอ้เสียดายครับพี่น้องเมื่อกี้ ดึงขั้นจมเลยครับ ว่าถือ โอ้ โอ้ น้องขั้นนี้ก็จมอีกแล้ว พี่ขั้นเบ็ดผม มีตัวบ่เนาะ อึ๊บ อุ้ยพี่น้องมีตัวครับ เฮ้ยเอาไป ขึ้นมาแล้วตัวแรกพี่น้อง โอ้โห แต้มสวยครับ อือหือ มาแล้วได้ปนแล้วครับผมเช้านี้ อ่าฮ่าฮ่า เอาละ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ได้ปนแล้วครับผมเช้านี้ โอ้ เกือบรุดแล้ว ติดอยู่น้อยเดียวมินมิน แต้มสวยครับผม ฮ่าฮ่า แต้มแรกของเช้านี้ครับผม ส่วนมากมีแต่เหยื่อเบิดครับผม บ่ถือเลยนี่ก็เหยื่อเบิด ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยครับผมตอน ประมาณช่วงแรงๆครับผม ปลา ปลามันหูฝนครับผมปลาหูฝนปลาไม่ค่อยกินเหยื่อเลยครับ ปลาหูฝนคือหยังความหมายนะพี่น้องก็คือว่า ปลามันหูว่าฝนสิตกครับผมบัดทีนี้มันก็พากันดีใจ ว่าสิได้น้ำมีน้ำมีหยังมา ปลามันก็เลยบ่ค่อยกินเหยื่อครับผม ประมาณนี้เนาะที่รู้มาพี่น้อง ผิดถูกจังไดก็ สามารถแนะนำกันได้ครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ได้อยู่ตัวเดียวครับผม เดี๋ยวผมมีป้ายเบิ้งดักหนูผมที่ผมใส่ไว้อยู่นู่น หลังหนึ่งเมื่อคืน ผมเห็น เห็นมันแลนเขาหูทอ เดี๋ยวไปดูครับ อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ ที่ผมใส่เบ็ด โอ้โหพี่น้อง นอนอุดปูด นี่ อู้ตัวตัวบ่ใหญ่ครับ เป็นหนูหน่อย นี่ <laughs> ผมเห็นมันแล่นเขาหูทอนี่ครับผมนี่เมื่อคืนนี่ ผมก็เลย ดักไว้เพราะว่ามันมีกับดักติดรถมานำครับผม ประมาณสองสามหลังเนี่ยก็เลยเอามาใส่ <laughs> เอา มันเลย <laughs> มันทั้งหนูมันทั้งปลาครับเอาพอได้ปิ้งน้อง พอได้ปิ้งพอได้ป่นครับผม นี่ละการหาอยู่หากินก็ธรรมชาติครับผมนี่ละเป็นแบบนี้แหละครับผม หาอยู่หากินกับธรรมชาติครับพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสครับผมได้หลายได้น้อยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมสำหรับ มื้อนี้เนาะ ได้อยู่แต้มเดียวครับผมปลาเมื่อคืนได้ตัวหนึ่งตอนเช้าได้ตัวหนึ่งเป็นสองตัวครับผมรวมเป็นสองตัวได้หนูน้อยตัวหนึ่ง พอได้ปิ้งได้ป่นเนาะพี่น้องเอ้า สำหรับใครที่ชอบคลิปหาอยู่หากินแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวฟรีสไตล์นะครับผมเอ้าเช้าๆนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านครับผม จากนั้นก็ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องผลงานก็ได้สองตัวปลาหนูในตัวหนึ่งหนูหน่อยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลำลาไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมครับ